จัดเต็มสมการรอคอยครับกับงานแฟนมีตติ้งของหนุ่มๆ WayV นะครับที่นำโดยหนุ่มเตนล์ ชิตพล คุนเซียวจวิ้น เฮนเดอรี่ แล้วก็น้องเล็กอย่างหยางหยางครับกับงาน สองพันยี่สิบสาม นะครับ WayV Fan Meeting Tour Phantom in Bangkok ที่จัดขึ้นนะครับถึง สอง รอบการแสดง และที่สำคัญบัตรก็โซเอาขายหมดทั้ง สอง รอบเลยทีเดียวครับโดยเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นรอบแรกของการแสดงครับหนุ่มๆก็เรียกว่าจัดเต็มทั้งความหล่อความเท่น่าค้นหาและก็ความน่ารักสดใสครับเปิดเวทีด้วยเพลงสุดมันนะครับอย่าง Kick Back ก่อนจะมีการเติมไฟความร้อนแรงไปพร้อมๆกับเพลง Try My Luck นั่นเองครับ
Living the good life. Now is the best time.
เป็นยังไงบ้างครับ นี่เพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีการโชว์เมดเล่นะครับในเพลงเหล่าพี่น้องเพื่อนพ้องศิลปินในค่าย เอส เอ็ม Entertainment ไม่ว่าจะเป็น Illusion นะครับ Candy แล้วก็ Sherlock ครับ ก่อนจะตามมาด้วยเซอร์ไพรส์สุดพิเศษโชว์ที่มีเฉพาะที่ประเทศไทยเท่านั้นนะครับ เมื่อหนุ่มเตนล์นะครับได้มีการนำทีมคุนแล้วก็เสี่ยวจวิ้นนะครับมาร้องเพลงไทยอย่างเพลงโต๊ะริม ให้ฟังกันแบบสดๆเป็นครั้งแรก แถมช่วงจบเพลงนะครับก็ยังมีหยางหยางแล้วก็เฮนเดอรี่มาชวนแฟนๆร้องเพลงนี้พร้อมๆกับ member ทั้ง ห้า คนอีกด้วยล่ะครับ แถมในครั้งนี้นะครับพวกเขายังมีการโชว์เสน่ห์อันร้อนแรงครับในเพลง Diamonds Only นะครับ Nectar Action Figure รวมไปถึงโชว์พลังเสียงครับในเพลง Broken Love และก็เพลงความหมายที่ดีนะครับอย่าง Dream Launch ที่มาพร้อมกับโปรเจกต์สวยงามที่แฟนๆ ได้มีการเตรียมไว้สำหรับการเซอร์ไพรส์หนุ่มๆ และปิดท้ายครับด้วยเพลง Title จากมินิอัลบั้มล่าสุด Phantom นะครับและก็ความน่ารักสดใสกับเพลง Good Life
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ